สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ วันแรกพอกันอยู่อำเภอม่วงสามสิบ บ้านพะโลด มือแรกไปอยู่แม่นบ่ครับ
ไปจ้า
มาอยู่แล้วครับ นำมาหอดบ้านเท่านี้
บอกแค่นี้ก็ไปร้อยหนางานนั่นน่ะ
ครับ
ไปหาของเตา
กัดไหมอ่ะ
ไม่กัดค่ะ
บอวกัดครับ โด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 
โดโด
โดโดโด
เราเห็นเธอประจำนะ
เดี๋ยวไปนั่งกินน้ำข้างหลังกันครับ
เรา
นะ
เธอเป็นดาราประจำช่องพ่อเอกนะ
ครับ
พ่อมันกลัว
ตัวอะไร ตอนนี้
ห่อนแน่จังหน่อย
มันเอาเนาะ
ครับ
ก็ฝนที่ตกได้ไหม
ครับ
มีที่สูงมาตัดแล้ว
โอ้ยเห็นแต่จะได้อัน YouTube ไปที่นี่เดี๋ยวมาเห็นของแท้เราไปที่นี่
ครับ
อันต้นนี่บอกที่อันลูก
ลูกเจ้าโด
ครับตัวนี้ลูกโด
ป้าตัวใหญ่ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่กว่าพอ
โอ้ แต่สุดยอด
มันห่อนแน่จังหน่อย
ร้อน
เดี๋ยวผมไปเบิ่งในบ้านก่อนนะ
แวะมาอันเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวละจ้ะอยากเห็นนะ เพราะว่ามันมันไกลกันแล้วนะ
ครับ
มันจะกัดกันเหรอ
กะ ไปอุบลกะ กะแล่นไปเส้นนี้ก็ได้ครับที่เครื่องนี้ แล่นแล่นไปเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวไปนี่นะ
จ้ะ
บ่ต้องเข้าเส้นหลักก็ได้ ไปตาม จี พี เอส ก็ได้
ไปตาม
ครับ ง่ายง่ายกว่า
จี พี เอส จ้ะ เพราะว่านี่ก็น้ำวิลามงานสุดท้ายแล้วจ้ะเพราะว่า ก็จะได้กลับไปซื้อของแพ็คของแล้ววันเสาร์ก็จะต้องบินแล้ว
ครับ
มันมัน
จักมื้อแล้วบ่แม่นสิบมื้อแล้วบ่ครับ
สองอาทิตย์นี่ก็เกือบอันนี้แล้ว
สองอาทิตย์แล้วเนาะ
มันสิบ่ทันแล้ว
สิบหกสองอาทิตย์แล้ว
ตั้งแต่ไอ้สูงเนิน
นะ ตั้งแต่สูงเนินจ้ะ
สูงเนินปราจีน โอ้ย เขาไปกรุงเทพกลับมาสระบุรี
แป๊บเดียว ตอนเที่ยงมัน
สขอนแก่น โอ้ย
ไปยโสเมื่อคืนแล้วก็อุบลแล้ว
หลายมื้อ ครับ
เมื่อกี้มัน
เนาะ
ก่อน
งามเนาะ
ข้างล่างมัน ช่วงนี้มันอยู่บ่ได้ครับ มันร้อน
กลางบัว
แม่นมันเอาแห้ง
ครับ
ว่าจะจะ ตัวข้ามอีกแล้วกันนั่นแหละ
ติดตามมือขี่แล้วมาเมียนบ้าง
บ้านแต่สิกลับตั้งแต่งาน
เมื่อคืนนี้พักอยู่ไสล่ะครับ ออกจากยโสแล้ว
อยู่อัน อยู่แถวๆนั่นแหละจ้ะ
อ๋อแถวนั้น
เพราะว่าห่างจากหน้างานสิบโลสิบโลบ่เมื่อคืนนี่เนาะสิบนาที
สิบนาที
<laughs> นี่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ตื่นแต่เช้าเลยนะเห็นตื่นมาสองรอบนะ
มาไม่ผีเขานั่งไม่ผีนั่ง
อ้าวเป็นหยังคะนะ
ลุกไปนั่งน้องน้องนั่ง
ผมผมก็นอนนี่เดี๋ยวบางเทื่อยามคืนผมก็นอนนี่นะมันเย็นดีนะ
ไม่เย็น
มันเย็นอีหลี
ครับเอาหมอนมาผมก็นอนในพื้นนี่เลย
มันเย็นอีหลี
เย็นสบายดี ข้างล่างลงไปบ่ได้เลยช่วงนี้
ร้อน
อ๋อ
ร้อน
ร้อนแห้งอีหลี
แม่น้อยบ่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม
แม่หน่อยเจ็บท้องเลยว่า ว่าสิไปอันนี้จ่ายภาษีบ่ได้ไปมื้อนี้ น่าจะเป็นมื้ออื่นครับ มื้ออื่นวันหยุดเดะเนาะ
มื้ออื่นบ่มีงานเนาะ
มื้ออื่นวันหยุดเดะ หมอนัดนำมื้ออื่นไปพร้อมกันเลย
อืม
หมอนัด
นี่ก็ที่ได้ไปเบิ่งของอันนั้นของไว้แล้วแต่ว่าหนูอยู่ตรงใด
โอ้ใกล้ๆงานบ่ รีสอร์ทบ่
ครับห่างกันประมาณกี่นาทีถึง
จ้ะ สิบนาที
สิบนาที
เพราะว่าเจ้าตัวน้อยนี่บ่
นี่
ใหญ่เยอะ
มักเสียงดังนะ
ก็ไปน้ำนี่ก็ไปน้ำสู่งานเดแต่ว่านอนอยู่ห้อง
ได้ยินเสียง
เพราะว่าถ้าได้ยินเสียงดังนางว่าหัวใจหัวใจมันเต้นแฮงแล้วนางก็ห้องไห้
เสียงกลองแล้วไห้เลยนะ นั่นไงพี่อุ๋งอิ๋ง
มื้อแลงครับ บ้านพระโรจน์ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีครับเคยไปเล่นบ้านนี้เคยไปเล่นตอนมาปีแรก
เนี่ย
ตอนตอนนั้นฝนตก ฝนตกแรงๆนะ
ฝนตก
แต่ว่ามื้อนี้ก็มืดหลาย
มื้อนี้ก็หวังว่าจะบ่ตกแต่ว่าครึ้มแล้วเด้ทั้งหมด
บ่
ขี่รถมามันคือครึ้ม
บ่ตกดอก
ตกตั้งแต่
แต่ตกยังแต่เรียนกันยังไคเดี๋ยวมันตอนมันดึกคืออยู่สูงนั่งก็บ่ไหว
อ้าว น้ำเย็นไหมครับ
ครับตามแล้วครับ
ก็ห่างจากนี้น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะมันบ่พอ
จากนี้ประมาณร้อย ร้อย ร้อยโลครับ
ร้อยกิโล
ร้อยโล
ร้อยโล ชั่วโมงหน่อยหน่อย
ชั่วโมง
มื้ออื่นพู้นแหล้วกลับบ้านหกชั่วโมงครึ่งนะกลับโคราช
ถึง ครับ
ยิงยาว
กลับโคราชแล้วก็กลับ บินไปต่อบ่ครับ
วันเสาร์จ้ะบินวันเสาร์
อ๋อ
นะครับแพ็คแพ็คของแพ็คยังใส่กระเป๋า
กลับไปนี่ก็แพ็คของค่าแต่แลนน้ำลูกอยู่เลยบ่ได้
และน้องอยู่
โดนโดนได้มาเทื่อหนึ่งบ่ครับ โดนบ่ได้มาเทื่อหนึ่ง
แม่
หลายปีบ่ครับ
กลับมาปีละครั้งจ้ะ
อ๋อปีละเทื่อ
จ้ะมาปีละเทื่อ
ช่วงโควิดแห่งจักปี
แต่ว่าช่วงที่เป็นโควิดน่ะห้าปี
โอ้ ห้าปีเลย
ห้าปีบ่ได้กลับซื้อตั๋วไว้แล้วแล้วพอดีมันเกิดโควิดพอดีเขาก็เลยยกเลิกบ่ให้บิน
อืม
ใคร
ก็ต้องรอห้าห้าปีพู้นแหล้ว แต่ว่าตอนนั้นก็ยังพอทนได้อยู่เพราะว่าบ่ทันได้รู้จักอีหลานะ
ก็ก็มาช่วงหลังโควิดนี่แหละครับ
แม่น
ครับ ช่วงโควิดก็ ตอนนั้นก็บ่มี
ผม
บ่ได้ไปไสคือกัน
จังจัง
ว่าเป็นโควิดพร้อมเดะ <laughs>
แม่เป็นสามครั้งสามครั้งเหรอโควิด
แม่หน่อยก็เป็น อุ๋งอิ๋งก็เป็น แต่ว่าผมบ่เป็นเดะ กินข้าวกินหยังอยู่นำกันบ่เป็น
เอ้านี่
สามคน
แม่เป็นสามครั้งแล้วพ่อยังบ่เป็นเลยอ๋อเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่ในโรงพยาบาลแล้วมันเสี่ยงกว่าหมู่นะ
ครับ ข้างล่างลงอยู่บ่ได้เลยมันร้อนแหม ย่างลงไปซื่อซื่อนี่เหงื่อไหลเลย
โอ้ยอิจฉาวาสนาแม่หน่อยจะแม่นเพิ่นวาสนาดีมีลูกดี
ถ้าบ่ยามบ่ายบ่ายค่ำค่ำสิ มื้อแลงครับบ้านพระโรจน์
สี่โมง สี่โมงกับห้าโมงเราออกเนาะ
ออกประมาณจักสี่โมงครึ่งห้าโมงนี่แหละ
แล้วเอาแก้วนำล่ะ
แก้วยายตีบ่ครับ
จ้ะ
มีบ่
มีบ่อยู่นี่มีบ่
ใช่ไหม
มีหรือเบิดหรือจั่งใดลองหาเบิ่งบ่ ถาม
มื้อนั้นเห็นแม่น้อยว่ามี
เดี๋ยวถามแม่หน่อยก่อน แม่หน่อยออกมาก่อน นี่ครับ นำมาตั้งแต่อำเภอสูงเนิน ศรี
นี่บ่หุบจักเที่ยเลยเด้อล่ะ
ศรีเกษสูงเนิน ไปเรื่อยๆ ปราจีน
ขึ้น ตามตามหลังมันอยากมาต่อนะขึ้นนะมามานี่ต่อ
สระบุรีก็ไปครับ ขอนแก่น ยโส
เพิ่นบ่อยากกลับ ไปก็ไปเนาะสิพาไป
มื้อนี้ก็ เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว เพิ่นสิเดินทางกลับต่างประเทศแล้วครับ โอกาสหน้า <laughs> บ่รู้ว่าอีกโดนปานใด
ใจหายอยู่เลยเนาะ
ครับ
อืม
กลับไปก็สิได้เบิ่งแต่คลิปเด้อบัดนี้ ตื่นขึ้นมาก็
เบิ่งคลิป
จอบเลยเด้อบัดนี้ผู้ใดสิอัปก่อนไผ <laughs> มันมันติดแล้วนะ
ครับ
ติดคักอีหลีบ่ได้บ่ได้เบิ่งแล้วจักกินข้าวบ่แซ่บพร้อมพู้นแหล้ว
กับประเทศใดก่อนครับ
อังกฤษจ้ะ
อังกฤษ
โอเค
โอ้ อังกฤษ จักชั่วโมงล่ะขี่เครื่องบิน
สิบสาม
ค่ะ
โอ้โห สิบสามชั่วโมง ไกลคักเนาะ
แต่ว่าอั่น
ต่อเดียวเลยบ่ครับ
บ่จ้ะ
สองต่อบ่
สองต่อ อ่า ไปจากบ้านเราไปดูไบหกชั่วโมงครึ่งแล้วก็จากดูไบไปพู้นอีกหกชั่วโมงครึ่ง
อืม โอ้ สิบสองชั่วโมง
ยามมามันก็ตื่นเต้นแหล้ว เพราะว่าเรามีอิหยังที่แบบว่า จะมาเบิ่งมานี่เนาะแต่ว่ากลับไปนี่
ครับ
อื้อหืออยากให้ลัดเลยบัดนี้
ขนาดไปอิหยังวะญี่ปุ่นบ่หกชั่วโมงยังนั่งจนเมื่อยเนาะ
ญี่ปุ่นน่ะ
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
เครื่องบินก็บ่หยังเนาะมันเบาะมันบ่ได้สบาย คือเบาะเบาะรถเรายังนั่งสบายกว่าอีกเลยเนาะพ่อเอกเนาะ
ครับ
ที่ก็แคบ
มื้อแลงครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนครับ บ้านพระโรจน์ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี
แม่นเล่นในวัดบ่
บ่แม่นหม้องเก่าบ่ น่าจะเป็นหม้องเก่ามั้ง บุญบั้งไฟเพิ่นบ่ ช่วงนี้น่าจะเป็นบุญบั้งไฟ
No, I don't think so.
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ